สวัสดีค่ะทุกคนโฟกัสเองค่ะ
สวัสดีครับทุกคนเปิดคลิปแบบไม่ทันตั้งตัวตกใจวันนี้อยู่กันด่าน
บอร์ดเกม
เกมพาราไดซ์นะครับทุกคนครับ
พาราได มาทุกคนเดี๋ยวเราจะมาเริ่มกันเลยดีกว่านะคะคือแบบ
มาโฟกัสเริ่มจากเกมแรกเลยเกมอย่าเพิ่งกันเอากัน
เออ
ไปกันเกมแรกเกมบิงโก three two one go shoot
บอกเลยนะโฟกัสเนี่ยเซียนบิงโกมาก
จริงหรือเปล่ามาวัดกันเลยมาวัดกันเลยอะไรนะเพลงโคตรดัง
เริ่มก่อนเลยเอาเลยเอาเลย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 
จริงก่อนเหรอ ตรงนี้ไงเวลากดลงกดตรงกลางกัดรู้ใช่ไหม
โอเครู้รู้รู้
เฮ้ยกัดก็มีทักษงทักษะนี่ว่า
อะไรอะไร เอาเนี่ยลงเลยสลับสีกันไปเลยนะ
ฮะ
ลงลงแบบสลับสี
นี่ลองสลับสีกันไปเลย
อย่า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 นี่
เฮ้ยลงอะไรตรงนั้นน่ะน้องลงอะไรตรงนั้นเหลือช่องเดียวเนี่ย
โอ้ย
ไหวหรือเปล่า
ให้หน่อยให้หน่อย
ให้หน่อยเหรอให้หน่อยเหรอ ให้หน่อยเหรอ
เฮ้ยเฮ้ยลงไหนดีวะ ทับไปเลย
อ้าว
เฮ้ย
เจ็ดหกห้า
โอ๊ย
สี่สาม
แพ้อีกแล้ว
สองหนึ่ง
ไม่ก็บอกว่าตาแรกก็คือ warm warm ก่อน
โอ้ยมันง่ายจังเลยอะเล่นกับโฟกัสอะ
ยังไม่จริง ตา ไม่ไม่ตานี้ยังไม่จริงจังไงเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
อีกสักตาไหมอีกสักตา
อีกรอบขอแก้มือขอแก้มือ
อ่ะอีกตบจานนี้เราไปเปลี่ยนเกมเลยนะเกมไหม
โอเคโอเคโอเค
มาครับยืนตรงนี้นะ สี่สาม two one go shoot
ถือว่าเมื่อกี้แบบอ่อนให้ นะ
ไม่รู้ ฟิล์มเริ่มก่อนอีกแล้วอะดิ
มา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 
ฟิล์มลงอ่ะข้างนี้แล้วกัน ลงข้างนี้
ไปดูไกลๆดีกว่านี้
อะไรอะไรลงอะไรโฟกัส
ตามมาทำไมอ่ะ
ฟิล์มอยากตามกันว่าไง
อย่าอย่า ยากเลยทีนี้
ยากยังไงยากยังไงเรากดไปก่อนใกล้ๆกันเนาะใกล้ๆกัน
อยู่ตรงไหนตรงไหนดีตรงไหนดีตรงไหนดี
นี่แหละเป็นแผนให้โฟกัสมาอยู่ตรงนี้ไง ได้ขึ้นง่ายๆได้ปีนเฮ้ยทำอะไรทำอะไรสูตรไหนเนี่ยสูตรไหนเนี่ย
แหมตกใจหมดเลย
โอ้เอาโดนปิดมาเลย นี่เลยแล้วกัน
อ้าวแล้วก็หวานเจี๊ยบดิครั
สามช่อง อ้าวลืมดู
บ
ลืมดู โอ้ผมก็ลืมดูกันก็ลืมดูนะไป
กันก็ลืมดูอะไร
ไป
มามาต่อเลยมีเกมอีกว่ะ
เนี่ยมี เอ็ก โอ สุดโหดอะโฟกัส
เฮ้ยเอ็กโอที่บอกเลยก็เซียนเหมือนกันนะเนี้ยแบบ
โอ้ยเซียนอะไรคนเซียนเขาไม่แพ้กันหรอกเด้
อะไรตัวเองแพ้เลย
ห้าสี่สามสอง
มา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 
หนึ่งไปครับทุกคน X O พิมพ์เริ่มก่อนอีกแล้วโฟกัสอ๋อสีแดงน่าจะเริ่มก่อนนะเดี๋ยวเราสลับที่กัน
เริ่มเลยเริ่มเลย
X ไว้ตรงนี้แล้วกัน
โอ้ไว้ตรงนี้เลยครับ
ก็ตรงเลยดิอย่างเงี้ยตรงยาวดิ
อย่างนี้ก็ต้องเฉียงเลยครับเอ๊ะมันจะชนะยังไงเนาะ <laughs>
ลงยังอ่ะ
ลงไปแล้วนะ
บิงโก
ยัง
ฮะ ยังอะไรเหรอครับ
เอ้า โอ้โหแล้วเมื่อกี้คือบิงได้สองทาง
ปีบิงได้สองทางกลับมาเล่นตรงนี้ล่ะ เฮ้ยอยู่สีแดงมา
ทำไมมันต่างกันตรงไหนเนี่ยมามามา
ก็จะเล่นก่อนเล่นหลังไง มาครับทุกคน
เอาคิดว่า วอร์มมืออีกรอบหนึ่งนะอันนี้
วอร์มมืออีกสักรอบนะอันนี้
รอบนี้คือแบบ เอ้า
เอา หรือเป็นที่คนนะเนี่ย โอ้ยการทับบีมเหรอ
อะไร อะไรอ่ะ ทุกคนทำไมเราไม่ได้เริ่มก่อนอ่ะ
นี่เลยวางตรงนี้
โอ้โห อะไรอ่ะทำไมเราไม่ได้
อาจจะยังก่อน
ทำไมเราไม่ได้เริ่มก่อนอ่ะ
อ้าวอยู่ไหนเนี่ย ตันแล้วมั้ง
น่าจะเสมอแล้วแหละมั้ง
เสมอนะทุกคน
เออเสมอกันนะคะทุกคน
โอเคประมาณนี้พอแล้วกัน
อันนี้ก็เป็นเกมบิงโก
เอ็กโอพอละ
เอ้ยไม่ใช่เอ็กโอ
เอ็กโอ เอ็กโอ
เฮ้ยอันนี้ข้างหลังคืออะไรพี่พิมพ์น่าเล่นมากเลยอ่ะ
มันเป็นเกมของฝรั่งอ่ะพี่เคยเห็นฝรั่งเขาเล่นนะโฟกัสแบบว่าเราจะต้องวางเรือใช่ไหมโฟกัส
พี่หรอก อ่ะฮะ
แล้วทีเนี้ย พอเราเราก็จะสามารถยิงได้โฟกัส
อ่ะฮะ
อ่ะสมมติฟิล์มวางเรือไว้ประมาณตรงช่องห้าใช่ไหมโฟกัส
อ่ะอ่ะอ่ะ
อ่ะประมาณประมาณสองช่องนี้ใช่ไหม
อ่ะ
ทีนี้พอเริ่มตาปุ๊บเราก็จะต้องยิงแต่เราจะไม่เห็นว่าคู่แข่งอยู่ตรงไหน
โอเค
อ่ะลองเล่นดูลองเล่นดูลองเล่นดู อุ้ยจับเร็วมากนะทุกคน
โอ้มามามา อันนี้คือไม่เคยเล่นแล้วก็เล่นไม่เป็นเลย
อันนี้คือต้องวางใช่ไหม ขยับได้ขยับได้ ไว้แล้วกันอันนี้ก็ ไว้ตรงนี้แล้วกันอันนี้คือเราสามารถจัดแผน จัดอันนี้ได้กันนะครับทุกคน อันนี้อ่ะอันนี้ไว้ไว้ตรง อ๋อมันหมุนได้ด้วยนะโฟกัส
ใช่
หมุนได้ก็หวานเจี๊ยบดิ
บอกเลยนะโฟกัสเซียนมากอะ
ใช่เหรอ
หยอกเล่น
นี่การไม่รู้แน่นอนว่าตรงนี้พี่มีอะไรอ่ะ พี่แอบเนียนจัด
นี่คือแบบวางแบบเปิดเผยเลย
ใช่อ่ะ อืม อ่ะเรียบร้อยแล้วกันเรียบร้อยแล้วเรียบร้อยแล้ว submit แล้ว แล้วเสร็จยัง
กดตรงไหนนะ
กดขวา ข้างล่างตัว R
กดแล้ว
โอเคสามสองหนึ่งครับเริ่มเลยนี่คือผมก็ต้องเดานะว่าโฟกัสวางไว้ไหนผมคิดว่าโฟกัสเดาไว้ตรงนี้แน่นอนครับจากการที่ผมเป็นพี่น้องโฟกัส ไม่ใช่อ่ะ
เฮ้ย
เฮ้ย
มีตาทิพย์มีตาทิพย์
รู้ได้ไงอ่ะ
โอ้ยไม่โดนไม่โดน
อ๋อถ้าเกิดคนยิงโดนก็ยิงได้ต่อใช่ไหมก็ตรงนี้ไง เฮ้ยไม่ใช่เหรอ
จากที่คาดเดาแล้วประมาณนี้ป่ะเอ้ยไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่เลยโคตรไกลเลยโฟกัส อ่ะตรงนี้เลยแล้วกัน
เอา
กดกดอะไรผิดหรือเปล่า
เย้ เกมนี้โฟกัสชนะแล้วทุกคนอุ๊ยเอา
อ่ะ
เมื่อกี้วิ่งตกแบบ
ใช่เหรอ
เฮ้ยสนุกอะเกมเนี้ย
อ่ะกดใหม่ไปแล้วกัน ใช่เหรอ
ไปต่อเลยไหม
เดี๋ยวตาเหรอ
มีเกมอะไรอีกไหม
มันมีเกมหมากรุกอะกันน่าเล่นไม่เป็นแต่ก็เล่นเป็น
เออเล่นไม่เป็น ไอเกมตรงนั้นคืออะไรทุกคน
ไม่เคยไปอะไรเบเบดหรือเปล่า
เฮ้ยใช่ปะ
ทางซ้ายหมากรุกโฟกัส
แล้วทางขวา
ทาง ทางขวาเดือดรัดไม่อยู่เฮ้ยเบเบดจริงด้วย
ใช่เหรอ
อืมไม่ไม่ใช่ หมากฮอตจะเคยเล่นหมากฮอตเปล่า
ไม่เคยเล่นอะ
ฮะ จริงเหรอไม่เคยเล่นหมากฮอตเหรอ
ไม่เคยเล่น
ไอ้พิมพ์ตอบนะหมากฮอตง่ายกว่าหมากรุกโอ้คนเป็นล้าน
หมากฮอตกับหมากลุกอ่ามีความต่างมีความต่าง อุ้ยนี่นี่ว่างแล้วว่างแล้วว่างแล้ว
ไปไปไป โอเค
ครั้งแรก
สาม สองหนึ่ง ไปครับ
มา
นี่การเดินก่อน
เดินยังไงอ่ะนี่เหรอ
การเดินได้ซ้ายกับขวา แล้วก็เดินมาอย่างนี้อ่ะ
ปึ๊บ
อ่ะอย่างนี้อย่างนี้พิมพ์กินก็ได้นะ
อ้าว
เพราะว่านี่ดูดู
เออไม่นะอ๋อรู้แล้วโอเคโอเคโอเคเข้าใจแล้ว
นี่ เข้าใจยัง อ่ะพิมพ์ก็เดินมาอย่างนี้
โอเคโอเคโอเค
โอเค เดินไปอย่างนี้เลย
ไปไหนดี
นี่การก็จะสามารถกินพิมพ์ได้ไงมันมาครับกินปะ
ไม่ยังไม่กินยังไม่กิน
ใช่เหรอยังไม่กินเหรอ
แต่ฟินน่าจะกินโฟกัสได้
หืม กินไม่ได้มันกินกันไม่ได้
อ๋อกินไม่ได้อะ
มันต้องแบบถ้าหลังว่างไง
โอเค
มันต้องมีช่องว่างในการเดินเนี่ยอย่างเงี้ยอ่ะการกินพิมพ์ได้
กินคือไปยังไงอ่ะอันนี้โอเค
ใช่ นี่ก็กิน
อ๋อแล้วก็ให้เหลือสีของเราใช่ไหม
ได้แล้วถ้าเกิดเราเดินไปฝั่งตรงข้ามอีกฝั่งใช่ไหมเราจะสามารถเดินยาวได้เลยโฟกัส
โอเค
เฮ้ยเดินดิ เห็นอันนี้อันนี้อันนี้ <coughs> โอเค
ไปไม่ได้เลย กินเลย
ก็กินกลับไง ไหวเป้าไหวเป้า
ต้องเดินหน้าไปอย่างเดียวใช่ไหม
ได้ นี่เลย
โอเค
นี่ แลกแลกแลกกัน
เอากินเอา
แลกกันหน่อย
นี่ไปไงเนี่ย
ก็กินเลยไง เป็นย่างเป็นย่าง
เดี๋ยวนะโอเคโอเค
เคยเล่นกับเพื่อนที่โรงเรียนไหม
ไม่เคยไม่เคย
ก็ต้องไปลองชวนเพื่อนเล่นแล้วล่ะพี่ว่า
เอาไปเอายังไม่ไปอ่ะอ้าว
อ้าวอย่างนี้อย่างนี้ก็ก็กินได้ไงเก็ตไหม
เกละ
แต่หมากฝรั่งใช่ไหมหมากฝรั่ง นี่เป็นหมากรุกฝรั่งหรือเปล่าทุกคนก็เลยแบบไม่มีหักขา
กินได้นี่โอ้โหตายตายตาย
ไม่กินหรอกโอ้ย
ฮะ
ไม่มีอะไร ไหนดีกว่า ได้เปล่า อุ้ย นี่ อ้าวทำไมอ๋อมันเดินได้แค่หน้ากับหลังเหรอ งั้นกินนี้ก่อนแล้วกัน ตรงนี้กัดว่างเลยนะครับทุกคน
ตามโฟกัสอ่ะ
หน้าตาโฟกัส โอเคแล้วก็ให้เรากินนะครับทุกคน
เฮ้ย น่ะ
น่ะอะไร
ไม่เป็นไร
ครับเดินไปหาโฟกัสเลยนะครับทุกคน
เอ้า โอ้ยย้อนกลับไม่ได้ย้อนกลับไม่ได้
กลับไม่ได้อันนี้ เดินอะไรเนี่ย
ไปนี่เลยกันอ่ะอ่ะ
พี่ก็จะไปตรง นี้แล้วกัน ตัวนี้ฟิล์มเนี่ยตัวที่ใส่ของกดสามารถกินข้างหน้าข้างหลังได้นะโฟกัสไม่มีเลย
นี่ โอ้ยมันย้อนไม่ได้อะลืม
ย้อนไม่ได้
ไปไม่ได้อะ
งั้นก็ขอกินหน่อยละกันเนาะ ก็ต้องมอบแล้วล่ะเนาะ
โอ้น่าจะแพ้แล้วล่ะไปเอาเหอะ ไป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 
กินเลย
เหลือตัวเดียว
<coughs> ตัวเดียว อืม
โอ้ย หนีก็ไม่ได้โอ้ยโอ้โห
ก็คือจบอ่ะเออเดี๋ยวให้แกไปซ้อมมาแก้มือกับผมนะครับทุกค่นประมาณนี้ประมาณนี้
นี โอเค
ประมาณนี้แล้วกันอ่ะเอาเป็นว่าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด subscribe นะครับทุกคนวันนี้เราไม่ได้บอร์ดเกมมาชิวๆนะ
จ้าทุกคนแล้วใคร ใช่แบบชิลไหมชิ
ชิวๆ
ล
เออ
มีหลากหลายเกมให้เราได้เล่น
ใช่ครับทุกคน
นี่สนุกมากเลยค่ะทุกคน
ใครแพ้โดนแป้งนะรู้เปล่า
เดี๋ยวรอบหน้าเรามาแก้มือกันดีกว่าเฮ้ยรอบหน้าเรามาแข่งกันจริงจังเลยไหม
ได้โหได้หมดอะ
โอ้มาทุกคนสำหรับวันนี้นะคะพวกเราต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะบ๊ายบา
มา สวัสดีครับบ๊ายบายครับทุกคน
ย
ขอบคุณที่รักกันนะ ขอบคุณที่มีกันนะ โอ้ก็ไม่รู้จะพูดอย่างไร เพื่อแทนความในใจที่มีต่อเธอ Thank you for having นะ อยากขอบคุณที่เราได้มาพบเจอ ฉันดีใจจริงๆที่ได้พบเธอ อยากบอกเธออีกครั้ง you are my world ขอบคุณที่รักกัน